ช้าหน่อยแต่ชัดเจนนะครับทุกคนสำหรับชุดนอนพาฝัน
หลายๆ คนคงเห็นครีเอเตอร์หลาย ๆ ท่านนะครับผมสุ่มหรือว่ารีวิวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เงินก็จะมาสุ่มและรีวิวตามเขาบ้าง ชุดนอนพาฝันนะครับผมก็ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะครับมาพร้อมกับ skin พาราเฟลนะครับผมแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงแล้วก็กล่องศพกดสุ่มครั้งแรกนะครับผมก็จะมีส่วนลด 33%มาครับเดี๋ยวพี่เงินจะสุ่มแบบรัวๆให้ทุกคนดูกันเลยนะครับว่าพี่เงินเนี่ยจะหมดกี่เพชรตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะโดนยับยับเลยนะครับทุกคนออกแต่โคเทนนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับใครมีโคเทนกลางก่อนๆนะครับก็สามารถมาแลกชุดนอนพาฝันได้เช่นกันโอเคครับผมพี่เงินได้โคเทนครบแล้วนะครับก็ทำการแลกเลยนะครับผม219โคเทนหากใครมีโคเทนเหลือนะครับแล้วอยากได้กระเป๋าได้พาราเฟลได้สัตว์เลี้ยงได้กล่องศพนะครับผมก็สามารถแลกต่อได้เช่นกันนะครับโอเคนะครับชุดก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของกระเป๋านะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของกล่องศพนะครับกล่องศพก็จะเป็นอันนี้ร่มก่อนนะครับผมลืมร่มก่อนนะครับแล้วก็กล่องศพจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับใครอยากจะสุ่มนะครับไปจัดกันได้